อ่ะนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นี่อยู่กันหลายคนเลยนะครับก็มีเจ้ากระโตะนะครับแล้วก็มีเจ้าเอ๋มาช่วยด้วยนะครับสวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
เนาะนะครับแล้วก็จะพาเจ้ากระโตะเนี่ยนะครับไปทำที่นอนด้วยนะครับก็จะมีการรื้อบ้านนะครับแล้วก็มีการปลูกของเพิ่มนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรื้อเอารั้วออกก่อนกระโตะปะรื้อนี่กันกระโตะตรงนี้ไม่แหลกเนาะนะไม่น่าจะแหลกไม่น่าจะมีอะไรนะเช็คแล้วใช่ไหมว่ามันไม่แหลก
ตื่นหัวแตกเลยครับ
โอเคจริงๆบ้านหลังนี้ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เอาไว้เผื่อเราจะมาทัศนศึกษากันนอกรอบ ป่ะไม่ต้องรื้อไม่ต้องรื้อเอารั้วไม้กลับไว้เลยนะใช้ไม่ได้เห็นไหม <laughs> ใช่ไหมใช้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่ได้ปลดแล้วอ่ะ
ใช่เลย
โอเคปางั้นแล้วก็ไปกันดีกว่าเอารั้วบ้านใส่ไว้โอเคป่ะตามมาตามมา
เดินทาง
จำได้ว่ามันอยู่ประมาณทิศเหนือเนาะ
ตามมา
คือไอ้ดงซากุระนั่นน่ะนะครับมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีไอ้เนี่ย พันธุ์ข้าวอ่ะพันธุ์ข้าวที่ปลูกในน้ำเหมือนข้าวบ้านเราอ่ะ เห็นปะข้าวนาดำอะไรเงี้ย มันมีข้าวตรงนั้นแหละ
อ๋อ
คือถ้าเราเอาไปหุงแล้วมันจะได้อาหารที่ค่อนข้างดีมากเลยโอเคได้ขนมปังเอมายังเนี่ย เอาเอเป็นไรเนี่ยมาดิ เอาวิ่งวิ่งไปวิ่งมานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำบ้านให้มันหลังใหญ่ขึ้นให้มันอยู่ได้กันหลายๆคนเนาะนะครับ
เจอแกะแล้ว
ตรงนี้ก็ทุบต้นหญ้าเอาข้าวสาลีไปด้วย
ทอง แกะควิก
เจอไหมเจอต้นซากุระยัง
เจอแล้วครับข้างหน้า
โอเค เจ้าโตมาได้นี่พอดีว่ะ
เจอแกะ
ได้แกะพอดีเนาะ โอเคลงไปเลยเฮ้ย monster โอ้โหตรงนี้เลยตรงที่พี่แตกอ่ะใช่เลย จำได้เลยที่มันมีมนุษย์แกนโลกอย่าไปอย่าไปมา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  มนุษย์แกนโลกตบแตกอีกอนาถเลยนะเนี่ย
ยิงงัวเจียวพี่ไปอ่ะ
พี่ไปแล้ว
อุ้ย งัวผิดเบรก
แรงนะอ้าวเรียบร้อยฮะตรงนี้ฮะเจ้าโตกับวัวสู้กันหรือเปล่า ไม่สู้ฮะไอเอ๋อยู่นู่นรอเอ๋มก่อน เอ๋มาเร็ว อยู่ วันนี้ใน mini world อากาศดีไหมเนี่ยอากาศดีฟ้าปลอดโปร่ง โอเคเจอแล้วหาทำเลกันโอ้ยตรงนี้เอ้ยตรงนี้เราเจอแร่ว่ะ เจอถ่านนะครับ แจมอยู่
เขาเลยดูมีสกินกัน
มีหมาด้วยโอ้แบบซากุระนะต้นไผ่เนี่ยก็เอาไปทำเป็นบ้านได้เหมือนกันนะก็สวยอยู่นะ
รู้ผมมีอะไรพี่ช่วย
อะไร อยู่ไหนวะเนี่ย
ตีพึ่งให้ผมหน่อย
ฮะ
ไปเด้
เอาไอ้นี่เอาเรียบร้อยเดี๋ยวพึ่งตีแตกเรียบร้อยช็อตนี้เอาละฮะดูไอ้โตกับพึ่งมาไล่ป่ะพึ่งมาไล่ใครอ้าวพึ่งมาพึ่งวงแตกแล้วฮะ อย่ามั่วนะเว้ยอย่าต่อยมั่วนี่เราเจอข้าวแล้วโต
ตายแล้ว อุ้ยมันมาแล้วพี่แป๊บนึงผมขอเคลียร์ศัตรูก่อน กูจะตาย
กระโดดลงน้ำไปในนี่เลย
พี่มันตามมาผมปะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะตามแต่เองแหละเพราะว่ามันไม่ตามพี่นะ
เอ๊ะ
มี
ตายทั้งนั้น
เรียบร้อยไงซ่าไปซ่า ซ่า
อุ้ยผมได้น้ำผึ้งมาคุ้มแล้ว
ไม่คุ้มเลยเราเขาไม่ทำที่เลี้ยงจริงๆมันน่าจะมีที่เก็บน้ำผึ้งนะ แบบว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเลยอะแบบว่า เราเลี้ยงผึ้งแล้วก็โดนผึ้งตีเนี่ย เอาก็โตไปไล่ออกจากห้องอะหลุดเด้ง
ผมกดเกิดใหม่ดูโฆษณามันเลยอันนี้
หาแหล่งน้ำดีๆสักที่แล้วก็ปลูกบ้านทำบ้านกัน ตรงไหนมีไหมเนี่ย ตามพี่มาในแผนที่นะเห็นปะ น่าจะเห็นเนาะเดี๋ยวพี่รอ ไม่เดินไปไกลมากหรอก
ทำไมผมเด้ง อ้าว ก็ต้องกดเกิดใหม่อยู่ดี
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
วิ่งมาหาแล้วเนี่ย
มันดูโฆษณาไม่ได้ วิ่งไปใหม่
ก็ต้องกดเกิดใหม่แล้วก็ต้องวิ่งมาอยู่ดี เอ๋มันเอามือตีหมามันเอาหมามาขี่แล้วเนี่ย
เกมนี้เป็นสิ่งที่พูดยากมากกับการที่ใช้มือต่อยดิน
<laughs> เป็นชีวิตจริงอะเล็บพังหมดแล้วเนี่ย
ทำไมมันเหมือนไม่ไกลมันก็ไม่ไกลจริงๆ มันยังต่อยอยู่เลย
<laughs>
ขอโทษ
อยู่ไหนวะเนี่ย วิ่งมาดิวิ่งมาดิเดี๋ยวช่วยมา วิ่งมาวิ่งมาฆ่ามัน
ผมขอไปเก็บของก่อน เก็บของแป๊บนึงอยู่ไหนว่า
อยู่ไหนวะตามมาช่วยแล้วรอพี่ก่อนอย่าเพิ่งตาย
บอกว่าของหายเอา
ผมมันต่อยแล้วมันเป็นพิษด้วยนะ โอ้โหโดนไล่เรียบร้อยแตกเอาแตกวิ่ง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 
ไม่ ธนูสองที
พี่วุฒิเอาหอกหินโยนใส่
ไม่
รังผึ้งพี่จะ ผึ้งจะไม่ออกครับ
ไม่
อะไรเป็นศพอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย what the fuck
ชะตากรรม
no
เกิด เองช่วยไล่คนอื่นหน่อยได้ไหม
เอ๋บอกว่า
น้อย
ไอ้นี่เอ๋บอกว่าเอาหอกหิน ปาใส่รังผึ้ง แล้วมันจะไม่ ผึ้งจะไม่ออกมาว่างั้น เองพี่เรนไปตีไง
แกะกินไปประมาณ 20 ลังครับ
เฮ้ยมันจะมืดแล้วเนี่ยเร็วๆดิ มันจะมืดแล้วเนี่ยไอ้เอ๋มันเก็บ
พี่ผมกำลังต่อยแกะพอดีพี่ แกะยังอึด
อื้ออื้ออื้อ เราจำเป็นต้องเก็บ
พี่ค้าพึ่งหมดยัง
ไอ้นี่ให้น้องแล้วนะเก็บพวกขนพวกอะไรไว้ให้น้องแล้วนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ฝ่าน้องมันจะมาเนี่ย
พี่ได้เอาเตียงมาปะ
ไม่ได้มาครับ ไม่งั้นเนี่ยกลางคืนยาวนานแน่นอน ล่าแกะให้ไวเลย
แล้วเราก็ ผมได้ขนแกะมา2 อัน
โอเคโอเคพอสองอันพอละเดี๋ยวทำให้เอ๋อันนึง
ผมไปต่อยแกะมา
โอ้ยพระจันทร์เต็มดวง
แต่ผมไม่มีไม้
หาที่เลยให้ไวเลย
หมากำลังจะกัดเรา ต้องทีมต้องกางเตียงเฮ้ย คุณพึ่งครับ คุณช่วยอย่าพึ่งต่อยผมได้ไหม
โตมาได้ปะเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ผมกำลังจะตายอีกรอบเลยพี่เอ้ยไม่ตายรอดอยู่
เป็น มา
วิ่ง
เราได้แหล่งน้ำดีๆแล้ว
วิ่งวิ่งเหมือนพี่ตูน ผมกำลังวิ่งอยู่พี่
พี่จะปักทอสรอ
พึ่งกำลังจะ โอเคไม่เอา แกะสีแดงมาก
ผมนอนแล้ว
เอา
แล้วจะบอกว่ายังไม่มีใครได้นอนเลย
รีบ พี่ผมนอนแล้ว
อ้าวเหลือพี่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เป็นศพอีกแล้ว
ฮะ
ผมเป็นศพอีกแล้ว
อะไรวะเป็นไรแตกอีก
คุณพึ่งเขาไม่ยอมเลิกลา
<laughs> รีบนอน มันจะเกิดนะมันเกิดแล้วด้วยไอ้หมอนน่ะเอาเรียบร้อยคืนนี้ยาวแน่
พี่ผมรู้วิธีแล้วพี่เดี๋ยวผมออกแล้วพี่ก็กดนอน
อะไร เอางี้เองนอนที่นอนดิวะมันมีที่นอนอยู่ใช่ไหม
ที่นอนไหนผมยังไม่ได้คราฟเลยพี่
ที่นอนอยู่ที่บ้านน่ะ
พึ่งครับ ผมวิ่งมาถึงคลองผมแล้วพี่
อืม เยี่ยม
วิ่งไวมาก วันนี้พึ่งเราต้องสู้กันแล้วล่ะจังหวะนี้ ตายไปซะหนึ่งตัว ถ้าเราไม่สู้มันคงไม่จบ ตายสองเรียบร้อยพี่ทุกอย่างเคลียร์
เคลียร์
สถานการณ์สงบ
โอเคแล้ว
ขอโทษครับหน่อย
อ่ะวางไว้ให้เลยฮะรีบครับที่นอนขึ้นมาเลย นอน เฮ้อ
วาง นอน มีคนหนึ่งไม่ได้นอนนะพี่
เอ๋มันนอนแล้วเอ้ยมันมา
อ่ะนอนแล้ว
เฮ้ยโอ้ยปลาแม่งมาปลามาเต็มหน้าเลย
ฆ่ามัน
เอาบ่อเอาบ่อ
ฆ่ามัน
เอาบ่อเอาบ่อเอาบ่อเรียบร้อย
มีแค่พี่แฮกผมก็สู้นะ
ลงไปเก็บข้าวมาปลูกก่อน โอเคเราจะตั้งรกรากกันแถวนี้แหละ
พี่ผมครับเตียงมา2 อันแล้ว
ครับมาทำไมเยอะแยะ
ชุดเกราะหนังไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย
ไม่ได้ช่วยเลย อย่างบอบบางเฮ้ยเฮ้ยลงน้ำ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 มนุษย์แกนโลกเรียบร้อยตายห่าหมด
คุณแกนโลครับทำไมคุณโหดจัง
<laughs> เรียบร้อย
ไม่ดีนะนอนแล้ว
เอาบ่โอ้ยโดนตีโดนตีอุ้ยโดนตีเอาบ่ฮะ เอากับผมบ่ฮะเอากับผมบ่เอากับผมไหมฮะเอากับผมไหมอยู่ในน้ำได้เปรียบ อยู่ในน้ำได้เปรียบ มันไปไหนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอาบอกครับเดี๋ยวกินอาหารก่อนจะแตกเหมือนกัน เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดัน อยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่นไงนี่ไง เอากับผมเอาไหม เอาไหมฮะโอเค โอเคโอเค ใครฆ่าอะไรอีกอะ มาทีนี้เราก็มาตั้ง บ้านกันตรงนี้เหมือนที่นอนพี่มันจะลอยวะ ปรับพื้นที่แถวนี้ก่อนให้มันไอ้นี่ เออ เอานี่เลยเรามีโต๊ะค้าพิเศษเอ้ยเรามีกล่องเก็บของพิเศษนะครับเป็นอะไรที่ใช้ได้อยู่คนเดียวมั้งเนี่ยดูจากการ มีก้อนดินนะไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรเหมือนกัน ทิ้งไป แล้วกล่องเก็บของโอเคได้ตู้ไม้แล้วครับโอเค นะเดี๋ยวเราจะมาปรับเปลี่ยนแถวนี้นะครับให้เป็นที่อยู่ของน้องๆเขานะฮะ เอาของเก็บก่อนเนาะนะฮะของเยอะมากครับเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนเหมือนกัน มีถ่านอยู่ในกล่องนะเอาเก็บไว้ให้เอาเงียบกันหมดเงียบกันหมดใน Discord เกิดอะไรขึ้นฮะ Discord หลุดเหรอ อ๋อเขาปิดไมค์กันไอ้เราก็งง ที่บ้านมีเสียงครับอ๋อครับผมที่บ้านมีเสียงฮะถ้าบ้านไม่มีเสียงก็ คือไม่มีเสียงใช่ไหม โอเคฉะนั้นเราเก็บของก่อนนะครับก็นะเขาได้ยินพี่อยู่นะครับแต่ว่าที่บ้านเขามีเสียงนะฮะ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะฮะแค่นี้เราก็ เอาของไปเก็บนะครับแล้วก็เอาของไปปลูกโอเคไหม ตามนั้นนะให้เขาทยอย เคลียร์พื้นที่แถวนี้นะตัดต้นไม้สวยงาม เราจะทำตรงนี้ให้เป็นซาฟารีเหมือนสมัยก่อนนะที่พี่ทำแมปนะครับก็น่าจะเอาแมปแบบนั้นเลยนะให้กว้างดูหรูหราแน่นอนนะครับจะได้เวลาแชร์ไปเนี่ยจะได้ถูกใจน้องๆหลายๆคนนะที่อยากจะได้แมปพี่ไปฮะตรงนี้ปลูกข้าวก่อนนะครับมีข้าวทั้งสองสายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นะครับสิ่งหนึ่งที่ดีงามที่สุดเลยของต้นซากุระก็คือมันเอาไปทำเครื่องหมายมาร์คบ้านได้นะครับทำโทเทมได้ดีมากนะครับ แจมอยู่ไม่ใช่น้อย แล้วเอามาทำไมวะเนี่ยอย่างแรกเลยเราปักไฟแถวบ้านก่อนนะเพราะว่าเรามีทอร์ชเยอะที่สุดแล้ว เพื่อไม่ให้มันเกิดนะปักนิดนึง นี่ฮะปักไปนะให้มันมันมีมอนอยู่ข้างบนนู่นเลยอยู่บนหัวเรา เอาปะโถเอ้ยนะ ปึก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  ฆ่ามันได้ไหมเนี่ยมันไม่กลัวแดดด้วยนะไอตัวเนี้ย อาจจะต้องทำชุดเกราะเหล็กไว้สักตัวนะฮะทำเสื้อเหล็กอะนะครับ โอเคโอ้โหแถวนี้ก็มีทรายมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะอุ้ยแจ่มอยู่นะครับ คือค่อนข้างจะครบนะ ต้องบอกเลยว่าแถวนี้เนี่ยทรัพยากรครบมากครับ มีตัวดังโง่ป่าด้วยนะทำให้เรา สามารถจับดังโง่ป่ามาให้น้องๆเขาเลี้ยงเขาขี่ได้ด้วยนะตรงนี้แจ่มใช้ได้อยู่นะ จริงๆก็น่าจะให้ขี่แบบเป็นชั่วคราวนะแล้วก็สักพักหนึ่งก็เอาลูกลาสลัดให้เขาขี่นะครับน่าจะวิ่งไวกว่าตอนที่ไม่ได้ขี่อะไรนะ แล้วก็ปักไฟฮะเพื่อชีวิตที่ดี ปึ๊บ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  แบบนี้ฮะ หมดแล้วครับทอสเรา โอเคเอาเนื้อไก่มากินนะมีเนื้อไก่ด้วย นะครับเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มสร้างบ้านกันนะเดี๋ยวตัดไม้ ออกให้หมดเลยนะแถวๆนี้นะครับตัดออกเลยต้นพงต้นไผ่อะไรพวกนี้ก็ตัดทิ้งเลยเนาะ ไม่ต้องเอาไว้นะครับไม่มีประโยชน์ เนี่ยต้นนี้ก็เอาออกไปด้วย ดอกไม้ครับเอาไปทำเป็นไอ้นี่นะ เป็นดอกไม้ปลูกนะมีทั้งดอกแก้วมังกรดอกกานพลูนะครับเอาไว้ทำอาหารนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะฮะ วิธีคราฟเป็นเมล็ดก็ง่ายแสนง่ายครับเพราะว่าต้นมันเนี่ยสามารถคราฟเป็นเมล็ดได้เลยนะครับก็แค่หยิบเอามานะแค่นั้นเองฮะหยิบเอามาแล้วก็มาคราฟครับ แบบนี้ฮะใช้พลั่วในการขุดหลุมปลูกนะครับ แบบนี้ฮะ นั่นก็เป็นการย้ายบ้านที่โอลหม่านเหมือนกันนะครับแบบว่า อะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้นี่ฮะ เอ้าขวานพัง โธ่ เอามีนกกระจอกเทศด้วย นี่ตรงนี้ถ้าหาแตงโมได้นี่ก็ทำให้เขามีไอ้นี่เลยนะ มีนกกระจอกเทศขี่กันได้เลยนะครับเนี่ยโอ้ยอย่างนี้สบายเลยนะ แต่ว่านกกระจอกเทศเนี่ยจับได้ด้วยน้ำแตงโมนะครับมันเป็นอย่างนั้นเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำบ้านตรงไหนได้บ้างนะที่มันดูเด่นดูดีๆหน่อยนะตรงนี้มีขี้หมูนะครับช่วยให้พืชพันธุ์เราโตได้นะ เพียบเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงครับ โอ้ตรงนี้ติดทะเลฮะโอ้ ตรงนี้ติดทะเลว่ะตรงนี้ก็ต้องทำทางไปอย่างงี้ฮะเพราะว่ามันติดทะเลนะติดทะเลนะครับติดป่าธรรมดาติดไอ้นี่ด้วยนะครับติดทะเลทรายด้วยโอ้ยแจ่มว่ะ โอ้ยใช้ได้เลยฮะ เดี๋ยวเลาะตรงนี้ออกครับ นี่ฮะ ไม้ไผ่พวกนี้เนี่ยตัดทิ้งครับ แรกๆก็ต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ก่อนใช่ไหม นี่ฮะโอเคตัดไป คือไอ้คลิปสร้างบ้านนะครับมันเป็นคลิป stream เนาะนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปย้อนดูกันด้วยแล้วกันเนาะ นะฮะ ตรงนี้ได้ไม้ไผ่มาเพียบเลยครับ เดี๋ยวสักหน่อยพวกไอ้หน่อมันเนี่ยมันจะโตนะพี่จะไม่ตัดหน่อมันทิ้งนะเพราะว่ายังไงบ้านช่องเรามันก็ยังไม่เสร็จเสียทีเดียวด้วยนะครับอาจจะทำเป็นบ้านกลางน้ำด้วยนะเนี่ยดูจากอาการนะฮะ ทีนี้เราก็ตัดไม้ไผ่ทิ้งก่อนครับเพราะว่ามันเยอะนะไม่รู้จะเยอะไปไหนเหมือนกัน นี่เรียบร้อย เราจะทำแพกลางน้ำกันนะก็จะเป็น ยังไงดีอ่ะเป็นเสาไม้ไผ่อะไรอย่างงี้ป่ะนะครับเป็นแพอยู่กลางน้ำ น่าจะแจ่มอยู่แล้วก็ใกล้มืดแล้วนะครับ เริ่มปรับเปลี่ยนกัน2คืน3คืนแล้วนะเนี่ย ดีที่เจอไอ้นี่ด้วยนะ โซนซากุระนะตอนแรกพี่คิดอยู่ถ้ามันไม่มีเนี่ยเราจะทำยังไงนะเพราะว่าจุด mark บ้านเนี่ยมันไม่มีนะฮะทำให้เวลาที่เราเอาที่นอนไปนอนที่อื่นเนี่ยอาจจะลำบากได้เลยนะถ้าไม่มีจุด mark บ้านนะ กี่โมงแล้วเนี่ยตรงนี้โอ้โห5 โมงกว่านะฮะใกล้มืดแล้วเขาทำอะไรกัน นอนนอนฮะไอ้คนเล่นอยู่ก็เริ่มหาวแล้วฮะ นอน นอนนอนนอนอันนี้นอนนอนนอนฮะโอเคนอนแล้ว